อืม โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TheerAE ชินโดซึ่งตอนนี้เราก็ไปกันในเกม The Baby in Yellow กัน part ที่สองนะครับ กับคืนที่สามไม่รู้เหมือนกันว่า ฉากมันจะกี่คืนนะมันถึงจะจบ Bad End เนี่ย chapter หนึ่ง เอาละ รอบนี้เจ้าดูนั่นมันอยู่ไหน ใครเปิด เออ นอนอยู่เหรอ ยังไงคือสุดท้าย Bad End พอดี หรือเปล่าวะ ออกจากห้อง อ๋อ ปิดประตูหรือปิดไฟโอ้ยลืม อ๋อมันกดย่อได้ด้วยเหรอคุณรู้ เอ้ย หาอะไรกินอาหารห้องครัว ใช่ไหม กินชีสก็ได้อ่ะอ่ะเดี๋ยว อันนี้ไม่รู้อ่ะมีอะไรบ้าง บางทีขนมปัง ชีสอ๋อ ขนมปังชีสเหรออันนี้ป่ะ โอเค ชีสอ่ะชีสโอ้ยเชยกูก็โง่ตั้งนาน ได้อ่ะไหนผัก เอาชีสอีกแผ่นไป กูชอบชีสอ่ะฮะแล้วก็ตามด้วยขนมปัง อ่ะฮะปิดโอเค เว้งเอ้ย เออโอ้โอ้โอ้ โอ้ฟักเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่าจะหนู โอเคน่าจะฉากแบดเอ็นละ ล็อกนะ หยุดเออ โอเค โอ้ยไม่เงย
Yeah, boy.
ตายเถอะเออ ที่นี่ที่ไหนโอ้โหฟีดเลยมึง ไอติม อ้าวเป็นไงต่อ อ้าวแล้วกูต้องทำยังไง อ๋อทางนี้ เอ่อ โอ้โห ทำไมกูหลงทางเอาเขากด เฮ้ยผมไม่เคยเจอฉากนี้อ่ะ เกมจริงมีไหมทุกคน เพิ่งเคยเจอเลย โอ้มันเป็นเขาวงกตโอ้ แต่กูเป็นคนที่หลงง่ายด้วยโอ้ย ทางนะ เอาละทางนี้มั้งทุกคนอ้าวไม่ใช่ ทางไหน ปินหัวละ ทางไหนวะ ไม่ไม่ใช่ ทางไหนอ๋อนี่ทางนี้โอเค โอ้ เออ โอเค โอ้น่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้ว แตก โอ้ย น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้มันต้องวางก่อนแย่มันลักไก่ไม่ได้ เดี๋ยวนะสักทีเหอะ ไปเดี๋ยวนะ ขอสักทีขอสักที ชี้ไม่ได้ฮะพลังมันแข็งแกร่งเกินไป แย่เกมนี้ลักไก่เออ เออ โอ้ย เออ ขนลุกอ่ะ มันน่าจะให้หนีแล้วมั้งหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้ ทางไหนโอ้ โอ้ย มาก โอ้เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ ข้างบนปะ ไม่ไม่ใช่ ข้างล่างถูกแล้วเอ้ยหรือเปล่าทางนี้วาย โอ้ มันอ่านยากจังวะเฮ้ยเราจะรู้ไหมเนี่ย ห้องไหนมันล็อกห้องไหนมันไม่ล็อก อ๋อโอเค โอเค โอ้ โอ้ย แม่งวนหามาหลายรอบแล้วเออไป โอ้ โอ้ หลับเลยเจ้าเด็กบ้าเอ้ย อ่า อ่า โอ้โอ้ เออ เออ ไอฉากวิ่งเนี่ยผมไม่น่ารอดนะทุกคน ผมว่าน่าจะข้ามไปฉากสุดท้ายเลยอะผมว่าผมเขาอยู่ฉาก ไม่วิ่ง chapter สองผมก็ข้ามนะทุกคนเพราะผมน่าจะเล่นการกับเรื่องนี้อะ เออฮะ ต้องอ่านไปเนี่ยหนังสือ ไป โอ้โอ้แย่ละ กล่องวิญญาณ เอ่อ กดอะไรได้บ้างเนี่ย
คุณเคย
มันทิ้งอ่ะฮะ เอ่อ มี อุปกดอะไรได้บ้าง เฮ้ย อันนี้คืออะไร ไม่ใช่ เออมันนิ่งออกเลยเหรอ เก็บเด็ก เก็บอะไรได้บ้างอะ ฉากนี้ไม่เคยเจอ เอาไป อ๋อ ต้อง อ๋อ โอเค ให้เด็กปีศาจเลย เมื่อกี้จริงๆมันไม่น่าใช่อย่างนี้ มอบถ่ายฉากอะ เฮ้ย กดไม่ทัน กดไป โอ้ย ตายแล้ว ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ คืออยากได้ฉากเมื่อกี้อ่ะ แต่ถ่ายไม่ทัน โอ้ หรือไม่ผมก็น่าจะ มันน่าจะบังคับเลยบางทุกคน น่า นี่นี่นี่ฉากสอง เพิ่งกดเริ่ม เดี๋ยวผมจะเอารวมกันเลยนะ น่าจะเล่นได้นานๆอยู่
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have
ฉากจบที่สองเราต้องหนีใช่
one
ไหม
new client message. Oh, hello, it's Cathilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter.
นะ
They went down a treat.
เอ อ
<laughs> I'm off to a concert tonight.
บอก อ่ะบอกอ่ะ
Could someone pop over and check in on my little prince?
เออ เบิร์ดเหลือแต่เนื้อ
I'm sorry it's so last minute.
เอากลับมาพิจารณา
Take care. Thanks.
เหลือเนื้อไว้อยู่ ฉากนี้ทำไงฮะ เดี๋ยววันนี้เสร็จแล้ว เออ น่าจะต้องเข้าห้องนี้หรอมั้ง แล้วมันเละมาก โอ้ นี่ไปฉากต่อไปเลย เออโอ้ย แม่งปิดประตูหน้ากูด้วย ตามเจ้ากระต่ายเลยนะโอเค โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่กันใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย